นักช็อปเตรียมตัวให้พร้อมตลาดอินดี้จตุจักรเปิดแล้ว
ตลาด
และตอนนี้เราอยู่ที่จตุจักรนะ เป็นตลาดกลางคืนที่เราคิดถึงมาก แล้วตลาดนัดอินดี้เป็นโซนที่ขยายเพิ่มมาจาก
ตลาดจตุจักร
จะมีร้านอาหารมาตั้งตรงกลางแบบนี้เลยปกติตลาดก็คึกคักอยู่แล้วพอมีตลาดอินดี้เข้ามาทำให้คึกคักมากกว่าเดิมไปอีก
ปกติ แต่ ก็
แล้วคือมีแต่ของกินที่ดูน่าอร่อย เยอะแยะเต็มไปหมดเลย สินค้าแฟชั่นเก๋ๆก็เยอะมาก ฮิตฮิตติดเทรนด์ทั้งนั้นเลย ราคาก็ไม่แรงนะทั้งมือหนึ่งและมือสองทั้งวินเทจแล้วก็ทันสมัย
มี มี
บรรยากาศสุดชิลต้องห้ามพลาดแล้ว เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันดีกว่า ว่าปี สองพันยี่สิบห้า นี้มีอะไรใหม่บ้าง เริ่มจากร้านแรกเลยต่อแถวยาวมาก
คน
อยู่แถวประตูสามร้านบะหมี่หมูบะช่อ หมูกรอบ ยี่สิบ บาท ต่อมาก็ร้านเห็ดย่าง เห็ดออริจิย่างเยิ้มๆแบบนี้เลย อยู่ระหว่างประตู สาม กับ สองแถวป้ายโฆษณานะ
แถว
แล้วเราก็เดินมาเจอร้านซีฟู้ด มีทั้งกุ้งมังกรตัวใหญ่ ปูดองซีอิ๊ว หอยนางรมหอยหวาน กุ้งมังกรเผาน่ากินมาก เนื้อย่างฉ่ำๆ แมงกะพรุนย่างน้ำจิ้มซีฟู้ด ผัดไทยรสเด็ด ขนร้านเด็ดๆมาเพียบ ใครที่จะมาตลาดนัดอินดี้สาขาจตุจักรแนะนำให้มาประมาณทุ่มครึ่งนะ ร้านจะตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตลาดจะเปิดทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เวลาหนึ่งทุ่มถึงเที่ยงคืนถ้าใครอยากช็อปวันอื่นๆ
แต่
แนะนำตลาดอินดี้บางขุนเทียนเลย ส่วนการเดินทางมาตลาดอินดี้จตุจักรมาด้วย เอ็ม อาร์ ที สถานีจตุจักรและสถานีกำแพงเพชร หรือจะทาง บี ที เอส หมอชิดก็ได้นะ ใครขับรถมาก็มีที่จอดรถหลังตึกแดงหรือในห้างมิกก็ได้กันเยอะๆนะทุกคน
หรือ มา